กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ่อกับน้องแหล่แล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็เลิกงานมาคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง พี่น้อง แม่เพิ่นก็ไปเก็บก่อนแล้วพี่น้องโดยก็สิไปนำล้างเพิ่นโดย พี่น้องก็สิไปกันเลย สบายดีน้องดี โดย ไปหาแม่เพิ่นก่อนพี่น้อง แต่เพิ่นเก็บอยู่ในใจแหละ ลงเปิดแฟลชไว้อีกพี่น้องเอ้ยปิดก่อน พูนไก่ก็ร้ายขนาด แต่ว่าบ่มีห้ามเกลือ เด็กพี่น้องแม่เพิ่นอยู่พุ่น หัวขาเมื่ออันเอามาหนึ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่งจำเจอจำจูก็ได้เบิด หนึ่งจำแจวกินกับหลอกกับลาบอีหยัง มีอยู่บ่แม่หัวอ่อนมันนะ เออ น้ำปักแล้วบัดนี้ อ่ะสบายดีแม่
สบายดี
เพื่อสิปอกอีกเนาะแม่เนาะ เออ ใช่ละขู่จะนะ เออกระตาเนาะ เบิ่งพี่น้องยานางก็หลายขนาดพู แบบสีแกงหน่อไม้ก็บ่ยากย่างเข้ามาสวนนี่ก็ได้แหละ <laughs> มีเต็มเลย ป๊าด เจ้าคือลกไว้ลกว่า <laughs> หากระย่างเข้ามาเมื่อกี้นี่หนึ่ง ป๊าดได้หลายเติบเลย
เนี่ยก่อนนะยังไม่ได้เลย
เบิกเอาอันนี้ก่อน
พอแล้วบ่เลย
จักน้ำเจ้าแหละแต่ว่าปอกมันสิได้หลายปานใด นี่พี่น้อง อ๋อแบบหัวงามๆเลย หัวขาก็ได้แม่นบ่หัวขาแม่
นอมัน
เออนอขาโอ้ยเว้าผิดเว้ามั่วแล้วเฮาก็ได้ นอขาพี่น้องเอ้ย เว้าหัวขาโลด เอาหนึ่งกินกับข้าวกับน้ำเก็มจำเจวจำจุ
มันสิยากไปซะ อ่ะ ดึงมันก็ขึ้นแล้วแหละ
เต็มกระตาเลยพี่น้องบัดนี้เด้ ยุงบ่ครบเจ้าบ่แม่ใส่เสื้อกล้ามอยู่
บ่มันฮ้อน คู่ อ้อม
ป้าต้องเผื่อสิโลกได้พี่น้อง บางอันก็โลกง่ายบางอันก็โลกยาก หากมันอ่ะสิอยู่ลึก ก็เลยโลกยากเนาะ ไป สอนเฮาปอกหน่อยเด้อแม่เฮาปอกบ่เป็น ปอกอยู่เดินพี่ก็ได้บ่อนมันเป็นแปลน
เดินไม่ใช้
เด้แถวนั่นแหละ
ให้ลิ้นเนาะ ให้ลิ้นใส่เขา
น้องดีเมื่อบอกให้อลินช่วยเขาหน่อยไป เขานะพ่อช่วยแล้วได้ค่ะ
พอเย็นเปื่อยแล้วกันมันก็พอเท่าแล้ว
อายมันขึ้นเลยได้เมื่อกี้นี่ พอแล้วแม่ เต็มกระตาเลย
มากินกูแล้วมันสิบ่พอ
ปัดปอกแล้วเลยได้น้อยเดียว อันหลายหลายแต่เปลือกซื่อๆพี่น้อง
เมื่อตุ้ยไปปอกแล้วค่ะ อันนี้
อันเยอะน้อยเดียว
ปอกแล้วก็ได้น้อยหนึง
<laughs> ก็คือหน่อไม้กระแซนนั่นแหละตอนเอามาน่ะเต็มกระสอบ บดปอกออกเบิดปัด
ได้กระชามหนึ่งบ่ ได้บอกกระชามหนึ่ง
อันนั้นเปลือกมันหลายกว่า <laughs> ว่ามาแล้วก็อยากให้เนาะหน่อไม้กระแซนนะ ปอกก็ยากเนาะแบบอันนั้นมันแข็ง
ก็ ยากอยู่
ไอ้ทงเพิ่นบ่ได้ไปดินบ่มื้อนี้แม่
เดี๋ยวถามมัน ดูไปพี่จ๊ะ พูดนะกะไม่ได้ไปเอาจิปะนี่ จน แม่ไปเลยพี่จ๊ะ
บ่ไปดอก แบะยังจะเอาหดขู่ไปเนาะเจ้าก็ได้
มันกินน้ำนะกะ นั่นมันงงมันฆ่ามันก็เอาไปเลยเนาะ งงมันฆ่าโหมัน งงมันทับมันลงเชอะ มันไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ มันบ่ได้มีน้ำหรอวะในขู่นั่นก็ได้มันคือสิบ่ได้กินดอก
บอกเลยได้ อยู่นี่ในรอบทุ่งนั้น แช่นั้นไว้
ใช่ยัง
แช่ปูนนั่นแหละ นี่ก็อ้อมมันเงาเลย มา
มาหน่อย
ไป
มาหน่อยไผดีไปตาแพงแท้
มาเลยบักไอ้
มาหน่อยไอ้ทงเนาะ ไป สื่อกันเพิ่นกับไปตาแพงเถอะได้ หืมเสียงหยังเนาะ กำลังเมื่อพี่น้อง พูดแบกก็ได้ แม่นแม่เอามาปอกอยู่นี่แล้ว เออ รถก็ได้ อึบ นี่ โดยพี่น้องก็สิไปปอกกันหน่อขาเลยบาดนี้ เชะเชะ เชะ บูว่าปอกเป็นหรือบ่เป็น อึบเอา นั่งอยู่หันแหละปัดสอบเลย การนี่ ปอกนั่นนี่บอดี มานั่งทางพี่ โดยแบบนั้นแหละ เดี๋ยวนี้แม่นบ่ ออกหนึ่งพี่น้อง แม่มีอยู่พี่ก็มี บ่แม่นเอิ้นปอกเป็นซำบ่ดี ปอกแนวนี้บ่ล่ะ
หัวมันเอาผักมา
น้องดีสอนได้พี่น้องบ่แม่นแม่เพิ่นได้สอนบัดนี้ น้องดีเป็นคนสอนแทน โอ้โหแต่ว่าปอกออกไปนี่ดอกอัน
มาเห็ดอาหารเช้า
โอ้ โอ้โอ้อย่าหักเลย ได้บอกแบบนี้ หากระซามมาใส่ด้วยที
ตัดออกแค่นี้ก็
โดย ได้แล้วพี่น้อง
เอ้ย
สั่นโพดบดีหรือว่าโอเค
ตัดปวด
แม่เอากระซามมาในเด้อแม่
อะไร
เชะเชะ
ก็ตัดสั่นค่ะ
ผู้ไก่กะโตขนาดเวลาสวยเขากะ
ลูกขาล่ะ
เดี๋ยว โอ้ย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 ดีถึงมือได้ ว้าย อย่ามันถึงมือน่ะ อ่ะถือให้เนี่ยของอันที่สอง
เจ้าก็เอา
เฮ็ดยังสอบฮะ
เจ้าก็เอาอันนี้ออก
เออเนาะมันเต็งเจ้าสอบได้เหรอ
เอาใส่นี่
รู้สึกคันคายอยู่แบบนี้ ตอกออกมาตอกออกมา เอ้ยยุงครบ ทำนี้พอบดี ตัดเยอะ
ทำได้ก็ได้
สูงเลยสิ เชะเชะ เบิ้ง ฝรั่งนี่
อีแหละล่ะ อีแหละล่ะ เบิ้งอีแหละนะ
จะถูกปอกง่ายคือกันเนี่ย ปอกยาวใช่ไหม
โยกคำยอดมันยอดพีมันก็ยาวเนาะเลยจ้ะ นั่นมันชันปอกชัน ได้ไก่เด้อลินเด้อ
เจ๊
ไก่ข้อ
ดื้อแท้
นี่แม่กินแล้วก็จอก ทำพองซื้อให้แล้วก็เบิดแล้วก็จัก
แม่เพิ่นปอกเป็นกว่าอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางน้องเหล่ปอกไปอยากเป็นปานใด มันคายเด้แบบนี้ จะตัดอยู่พี่เนาะแม่เนาะ อยู่พี่เนาะ ยาวๆโลด กะ
คือเอามีดพร้อมครับ มันบ่เข้าอันนี้
อันนี้ก็ได้นะ ถึงมือตัวเองมีดแล้ว เอ้า
สวัสดีบะ
เพิ่นก็ดื้อเพราะเพิ่นได้หาแหนอยู่
<laughs> ปลาซับมึงคือยีดื้อแท้ปลาแซบ
ในหนาเพิ่นมีแต่ขี้ดิน อ่ะโคกดู นั่นโคกยังบัดนี้ นั่นนั่นหาแม่ไก่เด้อ <laughs> แม่ไก่ตอดเด้อ เซ่อเซ่อเซ่อตอดให้ไปใกล้
เหนียว
ตอดตอดหน่อย
อะไรอะไรมันเหนียว
ล่ะ
แว่น้อยนะเต็กเหนียวดิกดิกดิกเต็มมัดหน้าแกงกู เว้นนี่
แม่ทำนี่บะ
น้องลิ้นเพิ่นเห็นหยังเด้เนาะ
ตำม่วงเหรอตำเล็กเต็มถ้วย
คิดว่าตำมะฮุ่ง ตำมะม่วง
ต้องคือเป็นกินเบิร์ดไม่ได้ ยังเมื่อละกู นั่นเขียนคอมึงเด้อ เนาะปลาแซ่บ
พ่อก็ไปกินน้ำมันอ่ะ
แหนอยู่
เนาะปลาชุบ
ในไอ้อันนี้ก็ได้
กินไอ้นะบ่ให้มันกินกะยา กินปลาแดกมันสิไอ
มาชิมดูลิน นั่นแหละสิกินน้ำได้อ
ว่าจะเจอบอกเพชรแปงนอนน่ะ ไปเฮ็ดเละเด้อเด้อ
ป๊า นี่พี่น้องบ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นอะไร มาชิมกันเลย น้องลินเพิ่นตำให้กินพี่น้อง เผ็ดเลยดิ
เฮ้ยกูขอบัตเตอร์ เอ้ยบัตเตอร์
เผ็ดนิดๆมาเด้อพี่น้องมากินตำหมกม่วง
อะไร
ฮะ สบายดีน้องลิน
อะไร ไปกินบ่
ได้หรือบ่
กินแล้วกินเลย ไปเว้น
คิดว่าเจ้ากินตำมะฮุงซะดอก
ตำมะม่วงคือกันนั่นแหละ
สุดยอดพี่น้อง เผ็ดมาก แต่ว่ารสชาติก็โอเค
กินเผ็ดนี่คือบ่ได้
อ้าว
กินละฮอนคืนนี้แกงหน่อไม้กินยาแล้วก็ฮอนท้อง
อะไร
ฮะ
โอ้ย
บ่
เลยเมื่อยนะมึงเดี๋ยวเนาะฮ้อนเป็นนี่ก็ได้ มึงจีแซ่ชักชุดเดี๋ยวนี้ฮะ
แบ่งให้น้องกินเทหน่อยกินไป
ละน้อยก็เว้นนี่ก็กินเลยมึงกินอยู่บนละน้อยสิท้องเด้อ
ลองเจ็บท้องเด้อ แซ่บหลาย เขาก็ย่านเจ็บท้องเลย แต่ก็อยากให้เราได้ค่ะ โดยพี่น้องตอนนี้ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บุความโฆษณาเด้อพี่น้อง ถ้าเว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพี่น้อง โดยก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี